สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มา เปิดกล่อง สเปเชียล EC นะฮะ กล่องนี้เลย ทั้งหมดก็จะมี top สิบบวกสองถึงบวกห้า top สามสิบบวกสองถึงบวกห้านะฮะ แล้วก็ top ห้าสิบบวกสองถึงบวกห้าเช่นกัน แล้วก็คัดชื่อ สามสิบนะฮะบวกหนึ่งแล้วก็ ห้าสิบ ชื่อบวกหนึ่งนะฮะ จัดไป สองกล่องนะฮะไปเลยก็ครับกล่องแรกกดไป ซื้อให้พี่นะฮะ พี่เขาฝากซื้อกล่องแรกไป พี่เขาให้เปิดให้เลยนะ มากล่องที่สองปะ ดู item กันก่อนเลยฮะ top ห้าสิบนะฮะ มีกาเรตเบลนะฮะ แพงสุดร้อยสี่สิบห้า เอ็ม มา ใบแรกนะฮะ สลาตันนะฮะ มาแล้วใบแรก มาใบที่สองคุณอาเกโร ใบนี้สิบล้าน อันนี้คือแปดล้านแปดแสนนะฮะ อ่าฮาซาครับสิบล้าน โอ้สลาตันก็มานะฮะใบแรก มาครับสามสิบนะ กาเลตเบลนะฮะอยากได้มากพี่เขาอยากได้กาเลตเบลนะฮะเปเป้ฮะยี่สิบเก้าล้านเท่านั้น มาใบที่สอง อ่าซูกิโอบูสเกตนะฮะ อ่ามาเชลาโน ซูเรสนะซัวเรสสามสิบล้านนะฮะคุ้มแล้วห้าสิบล้านนะทั้งหมดเกือบ ประมาณนะฮะโดยประมาณ บวกสองถึงบวกห้าครับ top ห้าสิบมาเลยกาเลตเบลมาเลย จงมาให้ไวอ่ะ เฟอร์มิโน เด็กลิเวอร์พูลนะฮะส่วนเปเป้ปอประมุกอีกแล้ว กาเลตเบลยังไม่มาเว้ย เออ มันต้องมาเด็ มา กาเลตเบลไปครับ อ๋อวาดี้ฮะ กาเลตเบล กาเลตเบล นี่ไงเอ้าเฮ้ยกาเลตเบล กาเลตเบลฮะสองร้อยห้าสิบห้า เอ็ม ฮะบวกสอง เฮ้ยมาแล้วว่ะ มา top สิบนะฮะ บวกสองถึงบวกห้า มาครับใบแรกขอให้ได้ร้อยร้อย เอ็ม ขึ้นสองร้อย เอ็ม ขึ้นนะฮะการ์ดใบนี้ต้องได้สองร้อย เอ็ม ขึ้น ปอกบาบวกสองเจ็ดสิบเก้า เอ็ม อะไรวะ ใบสองมาก็เอาเว้ยซัวเรส เก้าร้อย เอ็ม นะฮะ ซัวเรสว่ะ เฮ้ย ซัวเรสมาว่ะ บวกห้าด้วยนะฮะ เฮ้ย มันมาได้ไงวะ ซัวเรสบวกห้า เฮ้ย โหก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะสำหรับพี่ผม ยังไงก็ฝากกด ไลค์ subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อจะได้ตามคลิปใหม่ๆของพวกผมนะฮะ ชอบก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับ